วันนี้ผมจะพาทุกคนมาเล่นว่าวกัน1วันนะครับ ตามคำขอนะครับ ทุกคนครับ นี่จะมีบ่าวอาร์มเป็นไงครับบ่าวอาร์ม
สวัสดีครับ 1 2 3
ไปเร็วทุกคนไปเร็วอะไรฝั่งนั้นบ่นไร
เชือกเชือก
ไปเชือกหน่อยเฮ้ยฝั่งนู้นน่ะ ตัดสายไว้แล้วเขาผูกไว้แล้วตัดสายไว้แล้วเขาผูกไว้แล้ว
น้ำลายไหลอะ น้ำหมากไหล น้ำหมากไหลจะรั่วเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนมาเล่นว่าวกัน1วันนะครับ ตามคำขอนะครับ ทุกคนครับนี่คือว่าวของผมที่ผมได้นำมาวิ่งในสนามว่าวที่ดีที่สุดในตอนนี้เป็นไง นี่คือสนามประลานประลองประลอง นี่คือสนามประลองว่าวของผมนะครับทุกคนครับและนี่คือ1ตัวอันเนี้ยเป็นว่าวของผมเองสั่งทำมานะครับมึงอยากรู้ไหม
ใคร
มึงอยากรู้ไหมล่ะถามก่อนมึงอยากรู้ไหม
อยาก
อยากรู้ ผมสั่งมา ป่าท็อป
อ๋อป่าท็อป
บ้านบุ ใช่เขาทำว่าวนี่
อุ้ยโคตรสวย
นั่นแหละใครอยากได้นี่เดี๋ยวผมขึ้นให้ตรงเนี้ยเนี่ยติดต่อไปเลยติดต่อไปเลยนะครับแล้ววันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะ อยากรู้ไหมโฟมากับใคร
มากับผมไง
อยากรู้อีกไหมมากับใครอีก
อ๋ออยาก
อยากรู้ นี่จะมีบ่าวอาร์มเป็นไงครับบ่าวอาร์มมาได้ไงครับเนี่ยวันเนี้ย
สวัสดีครับ ก็มาตามทางอ่ะ
วันนี้ผมจะพาบ่าวอาร์มมาวิ่งว่าวเลยไหนๆบ่าวอาร์มก็มาละ
คือทำไมตรงนี้มันตัดอยู่ส่วนเดียววะเขาปลูกอ้อยกันหมดนี่ปลูกข้าวโพด
ฮะ เดี๋ยววิ่งว่าวกันนะวันนี้
ได้
เป็นไหมเป็นไหมปกติเล่นว่าวไหม
เคยเล่นอยู่สมัยเด็กๆแต่ว่าเล่นที่บ้านดิหน้าบ้านหน้าบ้าน
เล่นไหนๆ อ่ะ อ๋อหน้าบ้าน
อันนี้ก็มุ่งอย่างเดียวเลยใช่ไหมมุ่งอย่างเดียวเลย
<laughs> เดี๋ยววันนี้จะมีว่าวมาอีกประมาณ 2-3 ตัว
ใครทำอ่ะ
อันนี้ผมสั่งทำมาเฟซป๋าท็อปนี่ติดต่อตรงนี้เลยนี่ขึ้นให้ละ
ไหนวะ
ติดต่ออยากได้ว่าวติดต่อเลย
โอเค
พี่แมนกับพี่หนูนาก็ติดต่อมาซื้อแล้วนะทุกคนกดไลค์คลิปนี้นะอันนี้ก็เป็น EP 2ละที่เราวิ่งว่าวกัน EP แรกผมวิ่งไม่ขึ้นนะครับที่วิ่งกับเชฟลีเมื่อปีที่แล้วมาวันเนี้ยบอกเลยขึ้นเนี่ยอุ้ยอย่าไปบิดสิ
เอาเขาไม่ต้องบิดเหรอ
บิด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 เวลาจะส่งต้องบิดอุ้ยอย่าไปบิดสิ
โอเคเดี๋ยววิ่งให้ดูเดี๋ยววิ่งให้ดู
โอเคนะ โอเค
ก็ได้
บ่าวอามอยากวิ่งตัวไหน
สีชมพูไป
สีชมพู
สีฟ้าน่าจะหนักเกินไปนะ
บ่าวอามไหวเปล่า
ไหวดิชิวๆนักวิ่งเก่าครับ
โอเค
ไม่อาไม่ถือม่วนเหรอมันก็ดีดขา
ซ้าย25ลบ50ยิงเพื่อหวังผล
ก็ถือว่ามาวิ่งว่าวชิวๆนะทุกคนคลิปนี้ไม่มีอะไรมากก็ใครที่เล่นว่าวอยู่นะครับมีประสบการณ์เรื่องว่าวของตัวเองเป็นยังไงบ้างก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะตอบเมนต์เองเลย
อันนี้ในรอบกี่ปีครับเนี่ยอาม
ตั้งแต่ประถมอ่ะ
ยังไม่ได้วิ่งสักทีเลย
ก็คือ ใช่ วิ่งแต่อย่างอื่นอะดิ พร้อมยังครับพร้อมยังไกลโพดบอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปล่อยเชือกมาสิ
ว่าไงก็ขึ้นทุกคนคิดว่าผมวิ่งขึ้นปะ ตึงเบี้ยเลย
บ่าวอามปล่อยเชือกไม่เป็น เอ้ยไหมล่ะ
ตึงเบี้ยเลย
พร้อมแล้วบอกเด้อ
พร้อม ทุกคนดูให้ดีนะ1 2 3
ไปเร็วทุกคนไปเร็ว บ่าวอามวิ่งบ่าวอามวิ่ง เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เชือกหลุด
หมดระวังนะ
เมื่อกี้ผิดแผนนะครับผิดแผน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้นิ่งเปี้ยว่าวตัวนี้ คือว่าวตัวนี้มันเคยแบบไงมันเคยขึ้นลมมาแล้วไงมันก็เลยวิ่งง่ายหน่อยนะครับแต่ตัวสีส้มผมเนี่ยผมบอกเลยว่า เคยเทสแค่ครั้งเดียว
Mission complete นะครับผมคือเดี๋ยวฟังเสียงผมก่อน ฟิวเลยทุกคนลองฟังดีลองฟัง ได้ยินปะ ใช่ไงหูไม่เทพไงหูเทพน่าจะได้ยิน
เมื่อกี้ผมเห็นเกิดอะไรขึ้นตรงนี้ที่คุณ เหมือนจะล้มเปล่า
สะดุดต่อแล้วหลุดมือเมื่อกี้แบบคือถ่ายไปนะแบบเชือกกระเด็นไปกับโดนเลขา หลุดมือลมมันแรงจริง
โหดเกินแต่สุดยอดถือว่าวิ่งดีมากไม่ได้วิ่งนานยัง
ได้ นานอยู่ตั้งแรงล่าสุดก็เมื่อวานนี้ก็วิ่งอยู่นะอ่ะ PRATHAN รอ
ตั้งแต่มีแฟนนะเนาะ นี่
PRATHAN วิ่งแล้วตอนเนี้ย
เดี๋ยวตัวต่อไปของผมวิ่งเลยมาทุกคนมันถึงเวลาที่ผมต้องเฉิดฉายในวงการว่าวจุฬาละ
มาครับผมส่งว่าวให้ PRATHAN ขึ้นบินสู่ท้องฟ้าครับ PRATHAN ชอบวิ่งว่าวใช่ไหมเลขา
วิ่งในห้องน้ำอ่ะ
ช่วงกี่โมงช่วงกี่โมง
ช่วงแบบประมาณ4-5 ทุ่มอย่างเงี้ย
อ๋อ
ชอบวิ่งแล้วก็ชอบปลุกเลยขาได้วิ่งแล้วก็ปลุก
อ๋อเป็นอย่างนี้ทำหนูว่า PRATHAN โอ้โหไม่เกินไปว่ะ
เออ ใช่ใช่
อะไรฝั่งนู้นบ่นไร
เชือก
ไปเชือกหน่อยเฮ้ยฝั่งนู้นน่ะ
ไปอีกครับไปอีกครับ
จะวิ่งขึ้นหรือเปล่าเนี่ย PRATHAN
ไปไปดึงเชือกให้ตึงก่อน
ไม่น่าขึ้นหรอกเลขาจริง
เออว่ะไม่คืออ่ะมันไม่คืออ่ะไม่ work ว่ะ
ไม่คือ ไม่ work ไม่ work
พร้อมยัง
หนึ่ง สอง สาม แหว่งจัดเลยสวิงจัดเลยดูดิ
ไม่นิ่งเหมือนบ่าวอาร์มเลยว่ะ
โอ้
ไงสวยงาม
ดูมันจะตกแล้วเนี่ยมันออนแอดออนแอดเนี่ย
แรงไม่ถึงไง
บอกแล้วอย่าทำตอนกลางคืนเยอะบางทีนอนหลับแล้วแบบไปทำอะไรในห้องน้ำอย่างเงี้ย
โอ้โห
ว่าวผมสิทธิ์ป๋าท็อปนี่ใครสนใจสั่งว่าวนะทุกคนนะนี่ขึ้นให้ตรงนี้นะครับ
มือสั่น
มือมันสั่นเงี้ยอยู่เงี้ย ดึงเชือก
โอ้โหอะไรกันเนี่ย
อย่าว่าแต่ของบ่าวอาร์มเลยของกูก็จะตกลงมาแล้วก็ปล่อยนะทุกคนนะเราต้องดูจังหวะ เอา ไปกันเถอะ
เกิดอะไรขึ้นครับเชฟลีครับ ไม่มีลมครับ โห
เลตุมเปลาลาเลตุมเป ลาเลตุมเปลาลาเลตุมเปลาลาเลตุมเป เลตุมเป อากาศร้อนครับมันทำให้คนเป็นบ้า
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า แต่เขาได้รับการบำบัดจนสามารถกลับบ้านได้
วิ่งว่าวไม่ขึ้นนะครับเรียบร้อยครับผม PRATHAN อะไรเนี่ย
เฮ้ยเชื่อเฮ้ยพันกันนี่โฟ
วิ่งโฉบจังวะว่าว
เฮ้ยอย่ามายุ่งดิฝั่งโน้นน่ะ
ฝั่งไหนไม่ได้ยุ่งอยู่ข้างบนแล้ว
มันจะตกแล้วทุกคนนะลมไม่มีเลยอะ
สายไปสายมาเหมือนคนเลยว่ะน่าจะเมานะใช่ไหมเมื่อคืนหนักใช่ไหม
เออใช่ใช่ ใช่ใช่
เช้านี้ออกอาการครับว่าวไม่ออกอาการให้แทนนะครับเซจัดเลยดูดิ
เฮ้ยฝั่งนั้นก็ขิงอะไรวะ ฝั่งนั้นก็ขิงผมมาทุกคน
กูว่าผมไปปล่อยเป็ดปล่อยไก่ดีกว่านะ <laughs> ปล่อยเพชรปล่อยไก่ดีกว่านะครับ อามถือตัวเดียว นะถือเอาถือสองตัว อะไรเนี่ย
โคตรสุดครับทุกคน คนเดียวเพียงสองตัว
เฮ้ย
ไปไงวะเนี่ย ไอเซนนีนไปไงนะอันไหนอยู่บนไหนอยู่ล่าง
ของประธานนะอยู่บน
อยู่ล่างเอออยู่บนนี่วะ
เฮ้ย
เขาผูกยังไงวะไอ้โฟเขาผูกว่าวไงวะ ไอ้โฟหน้าแดงไหม มึงดูไอ้โฟหน้าแดงดิทุกคน
แดดร้อน
โอ้ทุกคนดูแต่กล้องผมหน้าแดง
อ่ะจับ
ยังไงอ่ะ
จับไปเฉยนี่แหละ
ไม่
เออคือไงให้มันล่วงนะให้มันล่วงนะ
นี่เป็นไงเป็นไงดู skill กัน
เออเชียง
นิ้วกูฮักว่ากูแบบผูกแบบ
เอ้ยของประธานอะอะไรวะเนี่ยมึงอย่าให้มันมาพันมากดิวะ
เนี่ยเดี๋ยวแหลมมาฝั่งนี้หน่อยพี่
เออชอบเสลือ
นี่
แกล้งเปล่าฟังไม่แกล้งเอาเปล่า
เออ
เก่งไรผูกอยู่เนี่ย
แกล้งเปล่า
บอกประธานชอบเสลือ
โอ้โห
บอกประธานชอบเสลือ
ตัดสายทิ้งได้ไหม ตัดสายทิ้งไหม
ยา ลมกำลังมาเนี่ย
FC คอมเมนต์มาบอกว่าให้เอากรรไกรตัดสายว่าวประธานหน่อยครับ
อะไร ยา ลมกำลังมา เอ้ยพันกันอีกแล้ว
ดูเจ๊เปรี้ยว
เป็นไงครับฟัวซีนตอนนี้
ร้อนเกิน
มึงอะเสลือเปล่ามึงอะเสลือ
เอา
อันให้แม่ถามสักคำนะลูก เป็นแมงอย่าง
ถ้าเราแข่งเราชนะกับประธานอยู่แล้ว
ทำไมวะ
ก็เราสูงกว่าเลยของประธานยังไม่ขึ้นเลย
ลองบังคับว่าไวชนกันพังเลยเป็นไงวะ
เราตัดสายไว้แล้วเขาผูกไว้แล้วตัดสายไว้แล้วเขาผูกไว้แล้ว
น้ำลายไหลอะ น้ำหมากไหล น้ำหมากไหลจะรั่วเลย
ครับทุกคนว่าวผมตกเป็นที่เรียบร้อยครับ
มึงแพ้บอกเอาชนะ
ใช่แล้วครับ
บามประธานแพ้แล้ว
บ่าวอามกำลังจะตกครับ
ของมึงแพ้ไงมึงแพ้กันเขาไงมึงมันโง่มึงกระจอกแล้วก็มึงเออ
ประธานบอกว่าเป็นเมียกูเนี่ยมึงเข้าข้างเขา
เกิน ไกลเกินอีกแล้วครับทุกคนตอนนี้เกิดเหตุการณ์ลมหมดว่าวตก
ลมหมดอะไรลมกำลังมาอยู่
ไม่มีแล้ว
ปกติเขาวิ่งข้ามคืนไม่ใช่เหรอ
เอามาลมไม่มีมันพันกันด้วยไงเรามาวิ่งใกล้ๆกันเนี่ย
เราต้องซื้อพัดลมแปะตัวมาไหม แปะตัวว่าวไว้แล้วแบบบุ๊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 บอะไรประมาณเนี้ยเออเอางี้ไหมรอบหน้ามาวิ่งกัน4 คน 5 คนเลยปะ
โอ้โหแค่2คนก็พันกันแล้วบอกอาม
เอากับพื้นที่สัก100 เมตรไง100 ไร่อะไรเงี้ยมีปะที่โล่งๆอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวไป วิ่งลานมัน
โอ้โห มีที่ผูกครับ ตกทีมีพังอ่ะ
ของอามอยู่นี่ การวิ่งว่าวมันก็เหนื่อยแบบนี้แหละครับทุกคน ไหน
งูเจ้า
นั่นไง วันนี้ก็ จริงๆก็ กะจะมาวิ่งคนเดียวแต่ว่าบ่าวอามก็ได้โทรมาบอกจะมาเล่นด้วยอะไรด้วยนะครับก็เลย ได้ถ่ายกับบ่าวอามด้วยนี่ครับว่าวผม โอ้ยส้มลูกพ่อ ส้มลูกพ่อ เจ้าตกลงมาทำไม โอ้จะวิ่งโชว์ทั้งหน่อย แต่เบาผมอะเขาเรียกว่าไงอะ ตัวสีส้มผมอะมันเบาหัว นะครับเชฟลีบอกผมก็ไม่รู้หรอกมันอะไรยังไงอาการอะไรเป็นยังไงนะครับแต่เซียนว่าวเชฟลีเนี่ยเขาบอกว่ามันเบาหัวนิดนึง นะครับก็ต้องลงมาแก้ไขกันต่อไปนะครับทุกคนก็ถือว่าโอกาสมันตกพอดีเลยก็ลง เอามาไว้แก้ไขแต่ผมก็แก้ไม่เป็นหรอกใครอยากเห็นผมวิ่งว่าวอะไรเดี๋ยวอยากเห็นผมวิ่งว่าวควายไหม เคยเห็นว่าวควายไหมเดี๋ยวขึ้นรูปให้เนี่ยว่าวควายเป็นแบบเนี้ย นะครับผมก็ไม่เคยวิ่งว่าวควายสักทีนะเกิดมาอยากลองดูเหมือนกันนะครับเดี๋ยวสั่งป๋าท็อปทำใครที่สนใจว่าวนะครับสามารถติดต่อป๋าท็อปไปได้เลยนะครับทุกคนครับราคาเริ่มต้นก็น่าจะประมาณแล้วแต่ขนาด อุ้ยเฮ้ยลมแรง เนี่ยทีนี้จะขึ้นอย่างเลยว่าขึ้นไปก็ตกลงมา ไปทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขึ้นต้นอะไรก็ได้ แต่คำลงท้ายให้ลงสระอี
วันก่อนผมเข้าไปเมืองผมไปตีกะหรี่
เฮ้ย ขึ้นต้นอะไรก็ได้ แต่คำลงท้ายให้ลงสระอ่ำ
เฮ้ย เมื่อคืนผมเปิดทีวีดูซุปเปอร์หม่ำมา เฮ้ย เอ้ายัง เอ้า ยัง
จบ
มันได้แค่นี้เหรอ อะไรวะ